วันนี้ฝนตกนี่ว่าจะออกไป หาปลาเออไปดูปลาที่ดักไว้เนี่ยดูเพื่อนโอ้โหนี่เลยโอ้โหดูบทฝนตกมั่งบรรยากาศ ยามที่ฝนตก อือหือ ดูครับอือหือ ดูครับดูครับอืม ดูครับ นี่ครับอืม นี่นะอืม ดูครับ ดูบรรยากาศยามฝนตกมั่ง เปลี่ยนมาเป็น ฝนตก เป็นเพื่อนโอ้โหดูดิ ดูที่ อ้าว ถึงสภาพนี้ภาพกลางนา